สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีมังกรทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่อง Morning Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์จรเข้าสู่ภพเรือนที่ 12 จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์จรเข้าสู่ภพเรือนวินาศ The Magician Hermit The Tower Emperor อัศวินถือถ้วย The Wheel of Fortune ว้าว The Sun ขึ้นมา 10 เหรียญ ว้าว การเงินดูจะเปิดโอกาสของการเงิน แล้วก็3ดาบ 5 เหรียญ ก็ไพ่ของการเงินขึ้นมาดี แต่ว่า มีโอกาสคุณจะได้เงินก้อนใหญ่ แต่โอกาสของคนที่จะเข้ามาเบียดเบียนหรือเข้ามาล่อลวงหลอกลวงคุณก็มี เหมือนให้ระวังในด้านของการใช้เงินด้วย คุณมีโอกาสที่จะได้เงินหรือได้ทรัพย์ ได้ที่ดินได้บ้าน หรือบางท่านอาจจะหมายถึงคุณจะมีโอกาสของการได้โชคในด้านของการเงิน แต่ ด้านของการเสียเงินมันก็มีเข้ามา เหมือนต้องแปลงทรัพย์อะค่ะ แปลงทรัพย์ให้เป็นที่ดินเป็นทรัพย์ที่ไม่ใช่เงินแบบไม่มีเงินอยู่ติดตัว เพราะมันมีโอกาสที่คุณจะเสียเงินก้อนใหญ่เหมือนกัน หรือบางท่านก็อยู่ๆได้มรดกในช่วงนี้นะคะ มรดกจากความสูญเสีย แล้วก็บางท่าน ถ้าอยากขายบ้านก็มีโอกาสเนาะ ขายบ้านแล้วได้เงินก้อนใหญ่มา เหมือนชีวิตของคุณก่อนหน้านี้มัน มีความสุขนะ กับได้รับการ support จากครอบครัว ได้รับการ support จาก คนรักครอบครัว ญาติพี่น้อง แล้วก็ในเรื่องของบุตรบริวาร แต่อยู่ๆเกิดความ สูญเสียอะไรบางอย่าง แล้วก็เหมือนกับอาจจะถูกหลอกถูกโกง ถูกบั่นทอน หรืออยู่ๆความรักพัง มันทำให้คุณ จากคนที่ล่าเริงแจ่มใส จากคนที่ มีหลักในชีวิตอยู่ๆก็แบบมันช็อตมันสะดุดเนาะ ทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ชอบอยู่คนเดียว เพื่อที่จะเยียวยาหัวใจ เพื่อที่จะกลับมาฟื้นตัวให้เร็ว แล้วก็เป็นช่วงที่คุณคิดเยอะ คิดเยอะ คิดมาก ตึกตองไต่ตองกับสิ่งที่ผ่านมา หรือกำลังวางแผนกับอนาคตข้างหน้าว่าจะทำยังไงกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ บางท่านก็เคยอยู่ในจุดที่สูงที่สุดเนาะ อยู่ๆตกงาน หรืออยู่ในจุดที่เป็นหัวหน้างาน เป็นเจ้านาย มีบริษัทเป็นของตัวเอง อยู่ๆมันเกิดความพัง เหมือนไพ่ขึ้นมาเตือน ถ้ายังไม่เกิดให้ระวัง ถ้าเกิดขึ้นแล้วก็กลับมาฮีลใจ กลับมาอยู่กับตัวเอง อยู่กับ การตรึกตรอง สิ่งที่มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็นำมาแก้ไข เพื่อที่จะลุกขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เพราะดูเหมือนว่าจุดเปลี่ยนครั้งนี้มันจะทำให้คุณเกิดการ เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะ ทำให้ชีวิตของคุณมันได้มากกว่าเดิม หรือ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งนี้ของคุณทำให้คุณตื่นรู้ แล้วอยู่กับ สิ่งที่ มีไม่มากเท่าเมื่อก่อนได้ เหมือนคุณสมาธิมากขึ้น คิดแง่บวกมากขึ้นกับชีวิต หรือ รู้สึกว่าชีวิตไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้อง หมุนตามโลกอ่ะ คุณใช้ชีวิตของตัวเองได้ ไม่มีเยอะแต่ก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตได้ หรือโชคชะตากำลังจะ เปลี่ยนให้ชีวิตของคุณ ดีกว่าเดิม อะไรที่มันถูกทำร้าย อะไรที่มันพัง มันจะเป็นพลังงานให้คุณ ก้าวใหม่ สู้ใหม่ พลิกฟื้นจากร้ายกลายดีได้ด้วย บุญกุศลที่จะหนุนชีวิตของคุณให้ก้าวหน้าเติบโตได้ แต่ช่วงนี้อาจจะมีความหนักๆเข้ามาบ้าง มีเรื่องที่ต้องจัดการ มีเรื่องที่ต้องแก้ไข ทั้งในด้านของการงาน การเงิน หัวใจ แต่คุณจะกลับมาฟื้นตัวได้ The Wheel of Fortune อะไรที่เคยสูญเสีย ที่เคยพังมาก่อนหน้านี้ มันจะกลับมาฟื้นตัว เหมือนดวงกำลังจะดีขึ้นนะคะ หรือไม่ก็บางท่าน สิ่งเก่าๆ เหมือน สิ่งเก่าๆที่เคยพลาดไป มันจะกลับมา อะไรที่คุณเคยสูญเสีย คุณจะได้กลับคืนมา แล้วก็ในด้านของ ในด้านของ สิ่งที่มันคาใจหรือสิ่งที่คุณถูกกระทำมาเหมือนให้ปรงกับสิ่งที่คุณโดน เพราะว่ามันเป็นบททดสอบ มันเป็นการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณไม่เจออะไรที่หนักๆ คุณจะคิดไม่ได้ เหมือนจักรวาลมาทดสอบชีวิตของคุณเนาะ ให้คุณก้าวข้ามผ่านกับตรงนี้ให้ได้ เดี๋ยวดวงคุณจะกลับมาดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเหมือนโอกาสบางอย่างมันเปิดเข้ามา อย่ากลัว อย่าอยู่ กับความทุกข์ อย่าอยู่กับความเศร้า พยายามผลักดันตัวเองกับสิ่งที่มันพัง ดึง energy ของคุณกลับคืนมา คุณเป็นคนฉลาด เป็นคนตัดสินใจ ได้ดี แล้วก็เป็นคนที่มีทักษะองค์ความรู้ที่ดี เป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นคนที่ ดูเป็นครูบาอาจารย์นะคะ เพราะว่า Hermit เนาะ เป็นคนที่อยู่ในหลักศีลหลักธรรม เป็นคนที่ชอบทำบุญ เป็นคนที่ใจบุญ ด้วยความใจบุญของคุณก็อาจจะเคยโดนหลอกโดนโกงมาก่อน แล้วก็ จังหวะนี้คุณอาจจะต้อง แก้ไขปัญหาหลายๆเรื่องรอบตัวรอบด้าน แต่การแก้ไขปัญหานี้คุณจะจัดการได้ดี บางท่านก็ อาจจะหมายถึงการซ่อมบ้าน ซ่อมรถ มีความพังในบ้านเกิดขึ้น หรืออาจจะต่อเติมบ้าน รีโนเวทบ้านแบบนั้นก็ได้ มันเป็นเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ค่ะ เหมือนกับว่าอะไรที่เคยเกิดแล้ว ก็ ปรับตัวเองให้ได้ ความโชคดีกำลังมา ใบ cover มาเนาะ ความโชคดี สิ่งดีๆกำลังเข้ามา อะไรที่สูญเสีย เหมือนคุณต้องทิ้งให้ไว ปรับตัวให้ได้ สิ่งดีๆกำลังเข้ามา อย่าไปยึดติดกับสิ่งเก่า เหมือนปล่อยให้ไหลไปตามธรรมชาติ ตามวัฏจักรของชีวิต ถ้าสิ่งหนึ่งไม่ดับ สิ่งหนึ่งจะไม่เกิด ก็เหมือนดวงชะตาของคุณมันเกิดจุดเปลี่ยนเนาะ อาจจะเจอความพังมากกว่าชาวบ้านเขา แต่มันเป็นจุดเปลี่ยนที่ชะตาของคุณจะดีขึ้น Imagine ขอให้จินตนาการกับชีวิตหรือการสร้างสรรค์ชีวิตของคุณใหม่กับเส้นทางใหม่ ก็มีโอกาสที่คุณจะกลับมาเฉิดฉาย กลับมามีชื่อเสียง กลับมามีเงินทองได้ กลับมาฟื้นตัวกับสิ่งที่มันเคยพังไปได้ ด้วยความรู้ความสามารถ ด้วยทักษะการปรับตัวของคุณ การแก้ไขปัญหาที่เก่ง หรือคำพูด คุณเป็นคนที่เป็นนักพูดอะค่ะ เป็นคนที่พูดเก่ง เป็นคนที่ entertain เก่ง หรือไม่ก็เป็นคนที่ มี sixth sense นะคะ มีญาณทัศนะที่ดี แล้วก็เป็นคนที่อ่านคนออก บางท่านก็อาจจะเป็นหมอดู เป็นนักจิตวิทยา หรืออาจจะเป็นนักบำบัดก็ได้ คุณรู้ค่ะ ว่าคุณควรทำยังไง ชีวิตของคุณควรปรับเปลี่ยนยังไง เหมือนมันเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ที่เข้ามาแต่คุณรับมือได้หมอหนิงเห็นถึงความนิ่งนิ่งกับการแก้ไขปัญหาของคุณ คุณมีสติดีมาก คุณมีสมาธิมาก แล้วก็เหมือนคุณเลื่อนระดับ ในด้านของจิตวิญญาณภายในของคุณด้วย มันถูกเลื่อนขั้น เหมือนการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้คุณสงบนิ่งขึ้น สงบขึ้น เป็นผู้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ มองเห็น สัจธรรมกับชีวิตมนุษย์มากขึ้น อยู่กับมันได้ด้วยความสุข ไพ่ดีมากๆ Happiness ความสุขกำลังเข้ามา อะไรที่สูญเสียไปช่างมัน สิ่งที่ดีกว่ากำลังก้าวเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะคะ เพราะว่า by cover ขึ้นมาความโชคดีกำลังเข้ามา บางอย่างถ้าเราฝืนมันอาจจะยิ่งพังกว่าเดิมก็ได้ ถ้าเราปล่อยมันทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น เหมือนกับว่าอะไรจะเกิดมันต้องเกิดเนาะ มันห้ามไม่ได้ แล้วก็คุณจะปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ ความสุขกำลังจะเข้ามา แล้วก็สิ่งที่มันผ่านเข้ามามันเป็นบททดสอบทำให้คุณมีความแข็งแกร่ง เป็นคนที่มีประสบการณ์ แล้วก็เป็นคนที่ หนักแน่นกับการใช้ชีวิต แล้วก็ปรับตัวได้ ก็จักรวาลจะเข้ามาเกื้อหนุนคุณ คุณจะได้จบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ แล้วก็ปลายทางของความทุกข์ของคุณมันถูกปิดแล้ว เหมือนสิ้นสุดสิ่งที่มันเป็นปัญหาแล้ว ต่อไปนี้สิ่งดีๆกำลังจะหลั่งไหลเข้ามา ขอให้คุณเข้มแข็งกับสิ่งที่มันผ่านมา แล้วก็ จักรวาลกำลังหนุนคุณ มีโอกาสที่จะได้รับการถูก ผลักดันหรือการถูกช่วยเหลือ เพราะวินาศไม่ได้แปลว่าเป็นความพังอย่างเดียว มันเป็นความลับหรือมันเป็นการถูกช่วยเหลือลับๆแบบนั้นก็ได้ ก็มีโอกาสที่อาจจะได้งานเบื้องหลังหรือ งานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาจะเป็นสิ่งที่ดีกับคุณได้โอกาสของการได้เงินได้ทอง แล้วก็จุดเปลี่ยนบางอย่างที่มันกำลังเกิดขึ้น เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ มรณะวินาศ ก็หมายถึง สิ่งที่เป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายที่มันเจ็บไข้ได้ป่วย เหมือนกับมันจะดีขึ้น มันจะหาย แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่คุณอาจจะต้องได้เดินทาง ได้เปลี่ยนแปลง ได้โยกย้าย มันเป็นจุดเริ่มต้นสิ่งใหม่ของคุณ แล้วก็จบสิ้นความพังอะไรบางอย่างของคุณด้วย แล้วก็เป็นช่วงที่การเงินจะกลับมาฟื้นตัว หรือบางท่านถ้ายังไม่เกิดความพังอะไรบางอย่าง ก็ เหมือนให้คุณไปแก้เคล็ดไปซ่อมบ้าน ซ่อม รถ หรืออาจจะไป ต่อเติมบ้าน ทำอะไรบางอย่าง เพื่อการแก้เคล็ดไป เพราะว่าคำว่าวินาศก็ยังไม่พ้น เรื่องของการซ่อมแซม แล้วก็บางท่านที่มีคู่ก็ระวังในเรื่องของมือที่3ที่จะเข้ามา อาจจะเป็นคุณดึงเข้ามา หรืออาจจะเป็นทางแฟนคุณดึงเข้ามาก็ได้ ก็ให้ระวังคำพูดในช่วงนี้ด้วย อาจจะพูดแทงใจกัน หรืออาจจะพูดไม่เข้าใจกัน หรือชอบกระแนะกระแหนอะไรประมาณนั้น ก็ระวังในเรื่องของคำพูดคำจาเนาะ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์อยู่ร่วมกับดาวพระอังคารด้วย ก็ให้ระวังคำพูด พระอาทิตย์กับพระอังคารเป็นดาวคู่ศัตรู เราก็ยังมีดาวพระพุธร่วมอยู่ด้วย ก็ดาวพระพุธกับดาวพระอังคารก็เป็นคู่ในเรื่องของคู่วิวาทด้วยค่ะ ก็ระวังในเรื่องของคำพูด คำพูดของคุณอาจจะไปแทงใจคนอื่น หรือเขาพูดไม่เข้าหูอะไรแบบนั้น แต่ว่ายังไงความพังครั้งนี้หรือการเปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลันครั้งนี้ชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนทิศทาง ความพังก่อให้เกิดการเริ่มต้นใหม่ หรือเส้นทางเส้นใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แต่คุณจะปรับตัวเข้ากับมันได้ แล้วก็สามารถที่จะเยียวยาหัวใจตัวเองได้ กลับมาฟื้นตัวกับสิ่งที่มันเคยพังได้ จะได้โอกาสของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์หรือ วางแผนชีวิตได้ดีมากขึ้น ไม่เพลี่ยงพล้ำเหมือนเดิม ก็โอกาสของการเงินมานะคะ The Sun กับ10เหรียญ มีเกณฑ์การได้โชคใหญ่ โอกาสของการได้เงินก้อนใหญ่ โอกาสของการได้มรดกได้ทรัพย์ The Wheel of Fortune ก็หมายถึงที่ดินทรัพย์สินบ้านแบบนั้นก็ได้นะคะ ก็มีโอกาสจะได้ตรงนี้ด้วย หรืออาจจะคุณอาจจะจงใจจะซื้ออยู่แล้ว หรืออาจจะ ต่อเติมบ้านแบบนั้นก็ได้ ก็มีโอกาสจะได้ตามความคาดหวังของคุณก็ได้นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางนะคะ ทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนม แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมา แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ